สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าเช้าวันนี้เรามาต่อกันที่ รถไฟฟ้าสายสีชมพู เดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมความคืบหน้าของสถานีรามอินทรากมหก มุ่งไปด้านหน้าที่จะถึงเนี่ยแหละครับอันนี้ก็บริเวณเกาะกลางก็มีการ ก่อสร้างเสาทางวิ่ง ก็ต้องยอมรับนะครับช่วงนี้เนี่ยไอ้เจ้าไข้หวัดโควิดเนี่ย ทำให้เกิดความเดือดร้อนกันไปหมดเลยยิ่งกว่าน้ำท่วมเนี่ยโหหลายเท่าเลย แล้ว ยังหาบทสรุปไม่ได้เลยว่า จะยังไงกันต่อ ตอนนี้ก็ได้แต่ระมัดระวังตัว นะครับมาตรการต่างๆ ของรัฐนี่ก็ เข้มขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อที่จะไม่ให้มันนานเกินไปนะครับยิ่งนานเกินไปผู้คนก็จะ เดือดร้อน หนักขึ้นหนักขึ้น ยังไงก็อดทนกันนะครับอดทนกันหน่อยนึง ตอนนี้ผมก็พาเพื่อนๆนะครับมาอยู่ที่สถานีรามอินทรากมหก เขาฝั่งตรงข้ามของผมนี่ก็เป็น ซอย รามอินทราสี่สิบ ฝั่งด้านด้านนู้นก็เป็นด้านใต้นะฝั่งรามอินทราสี่สิบไปจนถึงรามอินทราสี่สิบสอง นะครับในด้านฝั่งใต้ฝั่งที่ผมยืนอยู่ก็เป็นด้านฝั่งเหนือเขาก็จะอยู่บริเวณ แถวๆ ปั๊มน้ำมัน Esso สำหรับการก่อสร้างสถานีรามอินทรากมหก ที่ตั้งอยู่บริเวณเกาะกลางถนนรามอินทรานี่ก็ ความคืบหน้าตอนนี้ก็มีการวาง ในส่วนของคานชั้น จำหน่ายบัตรโดยสารแล้วก็ ในส่วนของชั้นชานชาลา และเริ่มที่จะวางคานพื้นนะครับ คนงานก็จะ อยู่กัน จะเห็นได้บ่อยนะครับแล้วก็เยอะมีจำนวนเยอะขึ้นเนื่องจากช่วงนี้ก็มีเขาเรียกว่าเคอร์ฟิว นะครับเคอร์ฟิวทำให้เขา ก่อสร้างไม่สะดวกนะเพราะว่ามีคนงานมากมายต้องเดินทาง ดึกๆดื่นๆก็มีด่านต่างๆก็ต้องตรวจต้อง ขออนุญาตกันวุ่นวายนะครับก็เลยปรับแบบดีกว่านะมันไม่สะดวกนะ รถก็ต้องวิ่งขึ้นมา ทำงานอะไรกันเยอะแยะเลยเขาก็ลดเวลาช่วงกลางคืนลงมา แล้วก็มาใช้เวลาช่วงกลางวันนี้ให้ให้เยอะขึ้น ก็ตามๆกันไปนะครับสำหรับสถานีบนถนนรามอินทรา มี อาจจะนำกันไปบ้างแต่ว่าไม่มากเท่าไหร่ สำหรับเพื่อนๆที่รอคอย รถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยนะ หรือว่าน้องชมพูก็ ไม่ต้องไปกังวลเท่าไหร่นะไม่ต้องไปกังวล บางคนก็กังวลว่าเขาจะหยุดก่อสร้างไปเลยหรือเปล่านะ เพราะว่า คนงานอาจจะไม่มี กลับบ้านกันหมดหรือว่ายังไง ถ้าดูในคลิปวิดีโอของผมเนี่ยก็จะเห็นคนงานนะอันนี้เป็น ช่วงปัจจุบันเนี่ยแหละ หลังที่มีเคอร์ฟิวมาเนี่ยแหละครับผมไปถ่าย เมื่อไม่นานมานี้ ก็จะเห็นมีคนงานก็เดินไปเดินมาอาจจะเหลือไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้เขากลับไปเยอะตอนนี้มัน ประมาณสักห้าโมงกว่าๆแล้ว บางทีก็มีรถมารับ กลับที่พักไปแล้ว ผมก็ นำเรื่องราวนะครับการก่อสร้างต่างๆเนี่ยมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชม เหมือนนั่งคุยกัน นั่งคุยกันว่าเออมันไปยังไงมายังไง เป็นเป็นรูปแบบการ คุยแล้วก็ ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้เห็น ในหน้างานเลยนะครับว่าเออมันมันเป็นแบบไหน จะได้ประเมิน หรือว่าคำนวณถูกว่าเออมันไปถึงขั้นตอนไหนแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเรามุ่งหน้ากันต่อ นะมุ่งหน้ากันไปอีกสักสถานีหนึ่งนะครับไปที่สถานีคู้บอน ก็ชมบริเวณเกาะกลางนะครับซึ่งเขาได้มีการวาง เสาทางวิ่ง แล้วบางส่วนก็เริ่มจะติดตั้งคานทางวิ่ง พวกเสาพวกนี้นะครับก็ไม่นานแล้วนะไม่นานนะครับส่วนใหญ่ก็ นะครับในส่วนตัวเสาก็เขาก็ จะทำแบบ สำเร็จรูปมา ตรงนี้ก็มีการทำทางเดินแล้ว เขาต้องมีทางเดินนะครับเผื่อฉุกเฉินไงเผื่อรถไฟฟ้าอาจจะมีการเสีย วิ่งวิ่งไปอาจจะไปหยุดเนี่ยแล้วผู้โดยสารจะไปยังไง ก็จะมีทางเดินกลับที่สถานีได้ ในเวลาที่ ทั่วไปก็จะ ทำให้ช่างที่มาดูแลรักษาพวก ทางวิ่งเนี่ยนะ ได้ตรวจเช็คได้ว่าเอออยู่ในสภาพพร้อมหรือเปล่า นะครับพวกรางพวกระบบไฟต่างๆช่างเขาก็จะมา ใช้สะพานที่เดินนี่แหละ มาถึงแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นสถานีคู้บอน สังเกตนะครับการก่อสร้างก็จะ ใกล้กันนะ เมื่อสักครู่นี้เรามาจากสถานีรามอินทรากมหก ตอนนี้สถานีคู้บอนเนี่ยดู เหมือนว่าจะ เท่าๆกันเลย ก็มีการสร้างในส่วนของชั้น จำหน่ายบัตรโดยสารนะครับก็มีคานยาวขึ้นมาแล้วแล้วก็ในส่วนของ ชั้นชานชาลา แล้วคานพื้นก็เริ่มวางแล้ว สำหรับ จุดที่ตั้งของสถานีคู้บอนนะครับก็ตั้งอยู่บริเวณเกาะกลางของถนนรามอินทรา ก็ไม่ห่างจาก แยกคู้บอน สำหรับแยกคู้บอนก็ไปด้านท้ายสถานีหน่อยนึงนะครับก็จะมีสะพานข้ามแยกคู้บอน เห็นคนงานไหมฮะนี่เขากำลังกำลังที่จะกลับนะเขาเดินลงมา ก็จะเห็นอยู่เยอะเลย บางคนก็เดินลงมาเขาอาจจะ อันนี้ผมคำนวณนะเดาๆนะเขาอาจจะมารอรถนะครับ กลับที่พัก ก็มีบางส่วนก็อาจจะทำเก็บงานให้มันจบๆ ไปในวันนี้นะครับบางส่วนก็หมดงานก็เดินอยู่ งานก่อสร้างสำหรับ รถไฟฟ้ายังคงดำเนินต่อไป ไม่ต้องกังวลนะครับที่ติดขัดอยู่เนี่ยก็ต้องแก้ไขกันไป แต่ว่าเขาไม่หยุดทำ ไม่หยุดทำรถไฟฟ้ายังคงเดินหน้าที่จะให้ เสร็จ ตามกำหนด หรือ ถ้าจะเลยกำหนดก็ไม่ให้เลยมาก จนเกินไปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ